ดูดวงชาวราศีพิจิก โชคชะตาไม่เคยยอมใคร ดวงแรงดุน่ากลัว อำนาจบารมีวาสนา โชคชะตาของท่านมองการไกลถึงอนาคต พยายามปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด เงินทองไหลมาเทมาประสบความสำเร็จชะตาชีวิตมุ่งมั่นเอาจริงเอาจัง ปัญหาต่างๆเข้ามารุมเร้า เจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมาน แทบจะทนไม่ไหว กระวนกระวายกระสับกระส่าย ปรับปรุงแก้ไขพัฒนา เปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด อัศวินถือถ้วยทองนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนา เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำโชคชะตา ดาบสองคมเกิดขึ้นในโชคชะตา ได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรอง ท่านจะได้พบเจอกับเพื่อนเก่าในสมัยเด็ก จะเข้ามาร่วมหุ้นเข้ามาพูดคุยเข้ามาปรับปรุงในดวงชะตาของท่าน ปัญหาที่เกิดความตึงเครียดนอนไม่หลับกระวนกระวายกระสับกระส่าย จะได้เริ่มแก้ไขปรับปรุง พัฒนาทันทีทันใด สิ่งต่างๆที่จะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านท่านเตรียมตัวเฮ้เป็นเศรษฐี รวยเป็นเศรษฐีอภิมหาเศรษฐี เอานำพาซึ่งถ้วยทองนำพาซึ่งความประสมเร็จ จะเจริญรุ่งเรือง ม้าพยองเกิดขึ้นในโชคชะตา กล้าได้กล้าเสียกล้าปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาทันทีทันใดอย่างก้าวกระโดด เงินทองจะไหลมาเทมาประสบความสำเร็จชะตาชีวิตรับทรัพย์ ท่านจะมีโชคลาภท่านจะมีเงินทองอัศวินถือถ้วยทองนำพาซึ่งความประสบความสำเร็จชะตาชีวิต หมุนเวียนแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาทันทีทันใดจิตใจที่รู้สึกตกต่ำเตี้ยดิน รู้สึกฮึกเหิมรู้สึกในอำนาจบารมีวาสนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูสนับสนุน มุ่งมั่นเอาจริงเอาจัง คนอิจฉาคิดร้าย จะกลั่นแกล้งในโชคชะตา แต่ท่านกลัวปะล่ะ ถ้าท่านไม่กลัวท่านก็ต้องต่อสู้แข่งแย่งยื้อแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนา ซ้ายสามดาบขวาสามดาบมุ่งตรงไปข้างหน้า เด็ดขาดเด็ดเดี่ยวอาหารเอาจริงเอาจังประสบความสำเร็จ ใครบางคนแนะนำให้ท่านออกเดินทางไกล เดินทางไปต่างแดนต่างถิ่น ธุระการดาร ท่านก็หาวิธีจัดแจง ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันนะครับผมไม่จำเป็นต้องตรงไปตรงมา ใช้ไหวพริบแก้ไขปรับปรุง นะครับเดินไม่ได้ก็นั่งเครื่องบิน นะครับนั่ง first class นะครับสุขสมสมหวังดังใจมา พระราชาแห่งเหรียญได้นำพาซึ่งความประสบสำเร็จ จะพลิกจากร้ายกลายเป็นดี จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ครับผมในหัวมีแต่เมฆหมอก นะครับผมอำนาจบารมีวาสนา จะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรอง ได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด ถึงเวลาอำนาจบารมีวาสนาจะส่งมอบมาถึงตัวท่าน ดวงท่านจะแรงจะดุจนน่ากลัว และท่านจะได้รับนะครับ อำนาจบารมีได้รับทรัพย์สินเงินทอง สมบัติเก่าอยู่หลังบ้านให้ไปขุดขึ้นมาใช้ นะครับมุ่งตรงไปข้างหน้าอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวอาหาร นะครับปู่ฤาษีส่องแสงตะเกียงทองนำพาซึ่งความสว่าง ความเจริญรุ่งเรืองชะตาชีวิตรับทรัพย์ การริเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายจะเกิดขึ้นในโชคชะตา การที่ท่านปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด กล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะมุ่งมั่นกล้าที่จะจัดแจงทำตามแบบแผน สองเหรียญเกิดขึ้นในโชคชะตาได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาขึ้นมาทันทีทันใด ดวงชะตาจะรับทรัพย์ ท่านจะมีเหตุการณ์บังเกิดทำให้ท่านเป็นเศรษฐี ทำให้ท่านมุ่งมั่นทำให้ท่านเจริญรุ่งเรือง ทุกสิ่งทุกอย่างที่โดนบันดาลโดนจิตโดนใจบอกได้เลยว่าถ้วยทองบังเกิดในชะตาชีวิต อัศวินถือเหรียญนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด พระราชาแห่งถ้วยเตรียมตัวรับทรัพย์ มีดดาบล้อมรอบท่านอดทนอดกลั้นมามาก เจ็บปวดรวดร้าวภายในใจลึกๆให้ทำยังไงล่ะกับปัญหาต่างๆท่านจะได้รื่นเริงสังสรรค์แช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย เบื่อหน่ายกับทุกสิ่งทุกอย่างให้มุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า อย่าไปสนใจอย่าเลี้ยวหลังหันกลับไปเพราะว่าโชคชะตาของท่านกำลังเปิด ดาบสองไขว้เกิดขึ้นในโชคชะตาคิดพินิจให้ดีไต่ตองให้ดีดวงชะตาของท่านต้องตัดสินใจอะไรบางอย่าง เลือกใครบางคนเข้ามาในชะตาชีวิต ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาวงล้อแห่งวัฏจักร จัดแจงทำตามแบบแผนประเพณีและแสงสว่างจะบังเกิดขึ้นสู่ตัวท่าน The Sun มันเกิดขึ้นในโชคชะตา เรื่องราวต่างๆที่เข้ามาสนับสนุนค้ำชูบอกได้เลยว่าท่านอาจจะต้องปรับปรุงแก้ไข มีดดาบปักตรงกลางใจกระวนกระวายกระสับกระส่ายเมื่อถึงเวลาดวงชะตาจะเปิด สิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูสนับสนุน ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผัน The Moon มันเกิดขึ้นในโชคชะตา เหรียญใหญ่บาเริ่ม ปรับปรุงแก้ไขอำนาจบารมีวาสนา จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินชะตาชีวิตรับทรัพย์ ความเร่าร้อนความร้อนแรงบังเกิดขึ้นในโชคชะตาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูสนับสนุน การจัดแจงปรับปรุงแก้ไขพัฒนาอย่างก้าวกระโดด ครับเมื่อถึงเวลาเจอสิ่งที่ใช่ ครอบครัวอยู่ร่มเย็นเป็นสุขแต่ปัญหาเบื่อหน่ายกับเรื่องไม่เป็นเรื่องก็เกิดขึ้น เรื่องทุกเรื่องที่มันเกิดขึ้นในโชคชะตามันเหมือนโดนบีบบังคับไม่มีเรื่องบังเอิญในโลกนี้ พระราชาแห่งถ้วยจะนำพาซึ่งความประสมเร็จดวงชะตาพลิกจากร้ายกลายเป็นดี ท่านจะได้ค้นพบท่านพบได้เจอได้ปรับปรุงได้แปรเปลี่ยนแปรผัน ซ้ายสามดาบขวาสามดาบมุ่งตรงไปข้างหน้าเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวอาหารเอาจริงเอาจังจนประสมเร็จ นะครับสิ่งต่างๆที่จะบังเกิดขึ้นในโชคชะตามันไม่ใช่เรื่องล้อเล่นเลย ท่านควรที่จะต้องเตรียมตัวไว้ก่อนแต่เนิ่นๆเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเข้าข้างสนับสนุนค้ำชูต่อเมื่อท่านอยู่ในศีลธรรม อำนาจบารมีวาสนาดวงดุดวงแรง มนต์เสน่ห์มนต์จันทราเข้ามาจัดหนักจัดเต็มเตรียมตัวได้เลยเป็นเศรษฐีเงินล้านอภิมาเศรษฐี ผมให้ท่านพบกับความสุขความเจริญ อย่าไปสนใจกับทุกสิ่งทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ขึ้นอยู่กับตัวท่าน นะตัวท่านได้ปรับปรุงแก้ไขพัฒนาแล้ว ได้ทำในสิ่งที่ชอบแล้ว นะผมจะถึงเวลาท่านก็จะเป็นเศรษฐีเงินล้าน ถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกด Super Thanks นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งใครไม่สมัครสมาชิกเข้ากลุ่ม ครับดูคลิปพิเศษกดสมัครสมาชิกครับสวัสดีครับ